ตื่นขึ้นมากับฟ้าวเก็บนั่นเก็บนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเก็บเสื้อผ้ามาซัก เก็บ กล่องนมออกจากถัง ในห้องนอนเนาะถังขยะข่อยอยู่ในห้องนอนเนาะพี่น้อง ใส่กล่องนมหลานใส่แพมเพิร์สหลานยามนอน เพราะว่าหลานนอนนำข่อยทั้งสองคนทั้งพี่ทั้งน้อง น้องเมย์ กับ น้องอ้วนอ้วน น้องมาเฟีย <laughs> ข่อยก็เลยฟ้าวเก็บลงมาเนาะพี่น้องเก็บเสื้อผ้ามาซักแล้วค่ะไปขอเอาของพ่อใหญ่มาซักมาเก็บเมียนเฮียนจากของอีกที่หนึ่ง สิได้เก็บอันนี้ไปทิมอีก ถุงแพมเพิร์สนุ่มหลาน เตรียมหุงหาอาหารมาให้ลูกให้หลานกินพี่น้องจ๋า หน้าที่คุณย่า หน้าที่คุณย่าทำทุกอย่างนะคะ เบ้ยลูก ลูกสาวก็ซื้อหน่อไม้มาตั้งว่าสี่โลพี่น้องลูกสาวข่อยอยากกินหมกหน่อไม้ ข่อยก็บ่ทันได้เฮ็ดบ่มีเวลาเฮ็ดให้กินอยู่จักข่อยก็ ข่อยก็บ่กล้าปล่อยหลานเล่นผู้เดียวน้อยยามมันอยู่ยามมันตื่นมันลุก หาเที่ยหลานเขาลูกเขาไปเป็นอิหยังอีก สิยากอีกเนาะพี่น้องต้องเบิ่งลูกเบิ่งหลานให้เขาดีๆ หาเบิ่งแนวกินก่อนพี่น้อง หาเบิ่งแนวกินไปให้ลูกให้หลานก่อน <laughs> หน้าที่คุณย่า <laughs> เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว โอ้ ข่อยสิได้ไปอัน อันนั้นเฮ็ดให้พ่อใหญ่ตัวนี้ หยิบผ้าปูให้พ่อใหญ่ก่อน เดี๋ยวจักโมงจักยามหมดเจ็ดโมงเช้าแล้วพี่น้องจ้า เจ็ดโมงเช้าแล้ว สิได้เฮ็ด งานบ้านเฮ็ดงานซอง อุ่นกับข้าวกับน้ำกับข้าวข่อยเฮ็ดไว้แล้วข่อยก็บ่ได้กินข้าวแลงเด้ ข่อยป้อนหลานเบิ่งแหน่ ข่อยป้อนหลานแล้วหลานผัดกินข้าวบ่เบิดเนาะข่อยก็มากินของเหลือ ถ้วยข้าวหลานพี่น้องจ้า เฮ็ดไว้ก็เลยบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหลือหลานอยู่ กับข้าวเจ้าของเฮ็ดไว้ก็เลยบ่ได้กินเนี่ย ต้มหัวปีพี่น้อง ต้มยำ ต้มหัวปีต้มยำ จักหน่อยจังสิมาอุ่น สงสัยข่อยสิได้ ไข่ดาวให้หลาน สงสัยสิเป็นไข่ดาวเนาะพี่น้องจ๋า เว้าแล้วเฮ็ดงานบ้านให้มันเลี้ยวมันซองก่อน ข่อยยามหลานข่อยตื่นข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้องยามหลานข่อยตื่นข่อยก็เบิ่งแต่หลานข่อยย้าน ลูกหลานไปเล่น หัวซักหัวขวม <laughs> บาดเจ็บขึ้นมาเขาก็สิว่าเบิ่งลูกเขาบ่กุมเนาะพี่น้อง <laughs> ลูกก็ของลูกชายล่ะพี่น้องแล้วก็ว่าเบิ่งให้เขาดีๆแน่เลี้ยงหลานบ่คือเลี้ยงลูกเด้อพี่น้อง ผู้เจ้าว่าคือข่อยบ่ เลี้ยงหลานบ่คือเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่เบิ่งให้ดีเลี้ยงลูกเจ้าของมันล้มหัวซักหัวขวมเปลี่ยนขี้ดินขี้ดอนสร้างหัวมัน มันก็คือลูกของเฮาเนาะบ่เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานมันก็สิว่าเบิ่งให้เขาบ่ดี ย่านเขาตำหนิเจ้าของพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ <laughs> เท่านี้ล่ะจิพี่น้องข่อยไปเฮ็ดเวียกบ้านข่อยก่อนเท่านี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ